สนับสนุนโดย Oppo Oppo R9s Oppo Camera Phone Yaris The Ones That Right.
วะ เฮ้ยออม เรากำลังหาอยู่พอดีเลยอะ
แกมาทำไมอ่ะ
เห็นว่านมาว่านอยู่ไหนอะ
ถ้าจะมาเพราะเรื่องงบการแสดงอะนะ เสียใจด้วยนะ เพราะทั้งชมรมเธอแล้วก็แฟนของเธออะโดนเด้งออกจากโปรเจกต์นี้ไปแล้ว
ฮะ ว่านอะนะ ทำไมถึงขนาดต้องไล่ว่านออกเลยเหรอ
ไม่ได้โดนไล่ออก แค่ไม่ได้ทำงานแถลงข่าวเฉยๆ ก็ไม่ได้แปลว่าจะโดนไล่ออกจากตำแหน่งซะหน่อย และอีกอย่างหนึ่งนะ ก็ไม่มีหลักฐานที่จะมาเอาผิดว่านได้ด้วย
ก็ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงๆ จะหนีทำไมล่ะ เล่นปิดเฟซปิดเครื่องขนาดเนี้ย จะให้คิดยังไง
ฮะ นี่ว่านหนีเหรอ แล้วว่านหนีทำไมหนีไปไหนอะ
พอเหอะมิน เลิกแกล้งว่านสักทีเหอะ เราไปทำงานต่อกันนะ
พี่หวายมันโคตรเท่
โอ๊ยใคร บอยเฮ้ยไม่เล่นแบบนี้บอย
ไอ้หนู มานั่งกลางคืนแบบเนี้ย มึงไปทำชั่วอะไรมา
ผมไปเรียนพิเศษมาครับอย่าทำอะไรผมเลย
ในตัวมึงมีของมีค่าอะไร ส่งมาให้กูให้หมด
อยากได้อะไรก็เอาไปเลย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าล้วงลึก
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย มึงกลัวนี่
เฮ้ยอย่า
มึงถ่ายรูปโปรไฟล์กับใครอะแฟนมึงเหรอ
เปล่าครับผมแค่ปลื้มพี่เขา
ยิ้ม กูสั่งให้มึงยิ้มไง ถ้ามึงไม่อยากเป็นอะไรอ่ะไปเจอกูที่สระน้ำ10 โมงเช้าพรุ่งนี้ห้ามเลท เข้าใจไหมไอ้ตุ๊ด
เฮ้ย ไอ้เชี่ยพี่กล้วย
เฮ้ยมึงว่าใคร
เปล่าครับ
มึงดูรูปโปรไฟล์ดิ มึงเห็นคนที่ปิดตามึงไหมกูว่าหน้าตาดีนะเว้ยคล้ายๆกูเลยว่ะ <laughs>
พี่กล้วย
มึงตั้งไว้นะเว้ยอย่าลบออกเข้าใจป่ะ มึงบ้าจี้เหรอ จับนิดจับหน่อยสะดุ้งอย่างกับผู้หญิง
เปล่าครับพี่
กลัวดิกลัวดิ
เนี่ย
เฮ้ย อะไร
ไอ้นักผูกเชือกรองเท้าข้ามปี มึงถูกจนแก่เลยไงวะ
เอ้า
เร็วๆ
โอ้ยอย่ากวนสิวะจะได้เสร็จเร็วๆ
เฮ้ย มาเนี่ย มึงจำไว้นะ ว่าวิธีเนี้ย มันจะทำให้มึงอ่ะ ไม่ต้องผูกเชือกรองเท้าไปตลอดชีวิตเลย นี่
ตลอดชีวิตเลยเหรอ เวอร์ไปปะ
รับประกันเลยครับตลอดชีพ
แล้วจะรู้ได้ไงฮะ จะวิ่งกับกูตลอดชีวิตเลยหรือไง
ก็ได้นะ
ไปวิ่งดีกว่าเดี๋ยว แดดมา
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
วันนี้เฟรมมาวิ่งด้วยนะ
โหคิดถึงอะ ตอนปีหนึ่งอะเราวิ่งด้วยกันทุกเช้าเลยอะจำได้ปะ
อืม จริงด้วย
นี่ดูนี่ดิ ตอนนั้นนะหวายผูกเชือกให้อะยังอยู่ถึงตอนนี้เลย
เห็นไหมกูบอกแล้ว
จำได้ปะตอนนั้นอะวิ่งหนีหมานะยังไม่หลุดเลยอะโคตรตลกอะจำได้ปะ
เออจำได้แม่งโคตรห่านี่จะให้วิ่งขึ้นต้นไม้อย่างเดียวเลย
เอ้า ก็คนมันกลัว แต่สุดท้าย ก็ขึ้นได้แค่หลังขึ้นหวายนี่แหละ
โอ้โหตัวหนักปะเนี่ยหนักขึ้นปะเนี่ย
หยาบคาย
ลงได้แล้วไอ้อ้วน
อ้วนอะไรวิ่งเลยเร็วๆวิ่งไหวเปล่า
โอ้ย จะท้านะ
วิ่ง เร็ววิ่ง
พอเร็ว
ไปนู่นเลย
พอใจยัง
ไปนู่นเลย
ไปไหน ไปเว้ย
จะตกแล้ว
ไม่ตกหรอกง่ายๆหรอก
เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
ถ้ามึงจะขี้เกียจขนาดเนี้ยกลับไปนอนไหม
โอ้ย เหี้ย ไอ้พุทธ มึงบ้าปะเนี่ย มึงชวนพวกกูมาซ้อมแต่เช้าอ่ะ
เออตารางซ้อมก็มีตอนบ่ายนะ นี่มึงเรียกพวกกูมาดูมึงวอร์มหรือไงวะ อ๋อรู้ละ
โอ้ ฟิตอะ ไม่คิดว่าจะมาจริงนะเนี่ย
ก็ใหม่ฟิตขนาดเนี้ย เราจะยอมได้ไงอ่ะ
ใหม่เลยเหรอวะ
โค้ชใหม่ ไม่รุ่นใหญ่ไปหน่อยเหรอวะ
ก็รุ่นใหญ่น่าเล่นนะมึง
แล้วนี่ เรียกพวกเรามา ดูมึงจีบโค้ชใหม่เนี่ยนะ
เปล่ากูไม่ได้จีบ
แม่งกลัวแป๊กเว้ย แม่งเลยเอาเรามาเป็นเพื่อนด้วย มันจะได้ดูแบบไม่ต้องให้ตั้งใจเหมือนซุยเขาอะไรเงี้ย
มึงแม่ง โคตรรู้ทันอ่ะ มันก็จริงว่ะ กูแม่งไม่อยากออกตัวแรงอ่ะ เหมือนเขาจะชอบกูนะเว้ย แต่แบบ ก็เหมือนไม่ชอบว่ะ กูว่าไงวะ เฮ้ยสนใจกูหน่อยดิ
ว่าอันนี้มันน่าสนใจกว่าว่ะ มึงดูดิ
คลิปไปมินอะนะ เห็นละ
คลิปอะไรอ่ะ ขอดูบ้างดิ
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่ คลิปไอ้มินกับสาวมันเฉยๆอะ
อยู่คุยกันก่อนดิ
ไม่มีอะไรจะคุยด้วยอะ
ผู้หญิงอยู่กับโค้ชได้เหรอ
ขอโทษครับโค้ช มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไปนั่ง
จะให้ทำอะไร
นอน
ใหม่
โค้ชใหม่
ทำอะไรอ่ะ
ก็เราเห็นเธอดูเครียดๆอ่ะ ก็เลยอยากจะช่วยรีแลกซ์ซะหน่อย
ไม่ต้องอะ
ช่วงนี้มีเรื่องอะไรกังวลหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
เรื่องเรียนล่ะ เรื่องแข่ง เรื่องสุขภาพ หรือเรื่องความรัก เธอไม่ต้องบอกเราก็ได้นะ เพราะยังไงเราก็รู้หมดแล้วว่าเธอเป็นอะไร
โอ๊ย เรื่องอะไรวะ
ก็เธออ่ะ จะกันเอาเราออกจากชีวิตให้ได้เลยใช่ปะ
เธอเป็นคนเริ่มก่อนเองปะ
เราก็กลับมาแล้วไง
มันง่ายไปหน่อยปะ ฉันไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะเว้ยที่พอเบื่อแล้วเปลี่ยนร้านกินน่ะอยากจะกลับมากินร้านเก่าก็กลับมา
เพราะเธอไปเจอร้านใหม่แล้วใช่ปะ เวลาไปกินกันในห้องเรียน มันอร่อยไหม อยากรู้
เป็นไงหาเจอไหมล่ะ
ว่าน ฉันรู้แล้วว่าเธอซ่อนอยู่ออกมา
โหยเบาๆหน่อยเดี๋ยวห้องอื่นเขาได้ยินกันหมดหรอก
นี่ ออม เธอบอกฉันมาได้ไหมว่าว่านอยู่ไหนอ่ะฉันอยากช่วยว่านจริงๆ
อยากช่วยมันจริงๆอะเหรอ งั้นก็ช่วยหยุดตามมันเถอะ
นี่เธอจะไม่บอกฉันจริงๆใช่ไหม ได้ ถ้าเธอไม่บอกฉันเนี่ยนะ ฉันก็จะบอกไอ้จอร์จว่าเธอน่ะมีกิ๊กเป็นเด็กแพทย์
แกไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่ได้มาจากไหนหรอก ฉันคิดเอง
เอ้าไอ้ป้านี่
ใช่ฉันบ้า และไอ้จอร์จเนี่ยนะมันก็บ้ามากด้วยฉันบอกไปเนี่ยไอ้จอร์จอ่ะมันเชื่อชัวร์จะบอกให้
โอ๊ย ไอ้จอร์จ ไอ้โง่ แต่แกอ่ะห้ามบอกไอ้ว่านนะเว้ยว่าฉันน่ะเป็นคนบอก
ด้วยเกียรติของลูกเสือ
ไปกินในห้องน้ำได้เปล่าได้ไหม
แม่งอยากได้แมนแมนแมนพ่องดิกูเป็นทอมอ่ะ พี่ป่านเป็นทอมเหรอ?